ใจเป็นวันเกิดของตัวเองด้วย แต่เทวดานี่ให้พรมากไปหน่อยจนน้ำเยอะไปนะคะ ซึ่งปีนี้ก็จะไม่ขอแล้ว เพราะไม่อยากจะฉลองวันเกิดที่นี่แล้วนะคะ ซึ่งเราได้ตั้งหน่วยปฐมพยาบาลที่ด้านหลังของท่านนะคะ ในวันนั้นเนี่ยเราตั้งตั้งแต่บ่ายของวันที่1ก็คือเราดูแล้วว่าสถานการณ์เนี่ยมันไม่ค่อยดีนะคะ ฝนตกหนักมาก แล้วในคืนของวันที่1เนี่ยผู้ป่วยรายแรกที่เราเจอก็คือผู้ป่วยมาจากหาดใหญ่ในก็คือเขามาด้วยเรื่องของเกือบจะจมน้ำแต่ก็ช่วยออกมาก่อนได้มาด้วยการหนาวสั่นและเริ่มไม่ค่อยจะรู้สึกตัวแล้วเราโชคดีว่าเรามีท่านรองนายกที่เป็นคุณหมอนะคะท่านก็มาบัญชาการอยู่ที่นี่เราดูแลเบื้องต้นแล้วก็ในขณะนั้นเรายังเดินทางไปโรงพยาบาลหาดใหญ่ได้เราก็รีบส่งต่อและหน้าตรงนี้ก็จะเป็นที่บรรจุข้าวสารต่างๆหลังจากที่เราอยู่ในจุดที่ปฐมพยาบาลพอไม่มีผู้ป่วยเราก็มาช่วยกันแพ็คถุงข้าวสารแล้วบนเวทีของเราเนี่ยก็จะเป็นผู้ ที่พักของผู้อพยพมาจากที่ที่น้ำท่วมเป็นที่แรกๆนะคะเขาก็มาพักที่นี่ทีนี้เนี่ย ในปีที่แล้วเนี่ยซึ่งเราต้องเอามาเป็นบทเรียนในปีนี้ก็คือว่า โรคที่มากับน้ำท่วมที่เราเจอมากก็คือเรื่องของบาดแผลนะคะ คืออุบัติเหตุจากการขนย้ายข้าวของหรือการต้องเดินในกระแสน้ำที่เราไม่รู้ว่ามีของมีคมอยู่ที่ตรงนั้นหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการดูแลบาดแผลนี่เป็นสิ่งสำคัญนะคะเมื่อท่านย่ำน้ำแล้วเนี่ยจะต้องล้างทำความสะอาดฟอกสบู่ให้เรียบร้อยแล้วก็ซับให้แห้งนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้บาดแผลนั้นมันลุกลามมากขึ้นแล้วก็ถ้าหากว่าไม่มีพวกน้ำยาฆ่าเชื้อก็อาจจะใช้น้ำสะอาดเนี่ยค่ะใส่เกลือแกงลงไปสักประมาณ2ช้อนชาแล้วแช่เท้าไว้ถ้าเป็นที่เท้าอะนะคะถ้าเป็นที่มือก็แช่มือไว้แล้วก็เช็ดทำความสะอาด นะคะและที่เราเจอเป็นอันดับถัดมาในปีที่แล้วก็คือโรคฉี่หนู โรคฉี่หนูเนี่ยเราเจอเนี่ยในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จากเจอทั้งหมดในจังหวัดสงขลา300กว่ารายเนี่ยเจอในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่เนี่ยเกือบ200ราย นะคะเพราะฉะนั้นในปีนี้เนี่ยเราก็ตระหนักถึงปัญหาเรื่องนี้มันชื่อว่าโรคฉี่หนูก็จริงแต่ไม่ใช่แต่หนูเป็นพาหะนะคะแม้แต่พวกสัตว์เลี้ยงต่างๆไม่ว่าจะเป็นวัวควายนะคะ แพะแกะ หมูหมานะคะตรงนี้เนี่ยถ้ามันฉี่ลงน้ำหรืออะไรเนี่ยถ้ามีเชื้อมันก็จะมาสู่เราได้แต่เราเรียกมันว่าโรคฉี่หนู ในตอนนี้เนี่ยถ้าท่านอยู่ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่เนี่ยท่านจะเห็นว่าฝ่ายป้องกันและควบคุมโรคเนี่ยจะลงไปรณรงค์นี่เป็นสัปดาห์ที่2แล้วนะคะที่ไปวางยาเบื่อหนูในตลาดสด15แห่งในเขตเทศบาลและรณรงค์ในชุมชน101ชุมชนคือเราทำก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์หรือไม่เกิดก็แล้วแต่ นะคะ และก็อันดับถัดมาก็คือที่เราเจอ พวกไข้โรคระบบทางเดินหายใจนี่มันจะเจอเป็นปกติอยู่แล้วไม่ว่าเป็นไข้หวัดต่างๆเนี่ยเนื่องจากว่า ช่วงที่ฝนตกเนี่ยมันจะมีความชื้นเชื้อไวรัสมันก็จะเติบโตได้ดีเพราะฉะนั้นการดูแลตัวเองเนี่ยก็คือ ในเรื่องของการดูแลร่างกายอบอุ่นนะคะให้ร่างกายเราชื้นแฉะน้อยที่สุดนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามีน้ำหรืออะไรที่เพียงพอก็ดื่มน้ำมากๆนะคะ ในส่วนของโรคฉี่หนูเมื่อกี้ลืมบอกไปนิดนึงว่า หากท่านต้องลงไปย่ำน้ำหรือ ตรงไหนก็แล้วแต่ที่เราไม่มั่นใจเนี่ยการดูแลทำความสะอาดหลังจากที่เราไปย่ำน้ำมาเนี่ยจะเป็นการดูแลที่ดีที่สุดจะมีแผลหรือ <coughs> จะมีแผลหรือไม่มีแผลเนี่ย เราไม่ต้องไปสนใจตรงนั้นนะคะคือต้องดูแลเรื่องความสะอาดนะคะ ถัดมาที่เราเจอก็คือโรคอุจจาระร่วงนะคะโรคอุจจาระร่วงนี่สำคัญมาก โดยเฉพาะในช่วงที่ <coughs> เกิดน้ำท่วมบางครั้งเราเนี่ยเรื่องของอาหารและเรื่องของน้ำเพราะฉะนั้นในการเตรียมการเนี่ย เราในระหว่างนี้เนี่ยถ้าเราไม่มั่นใจว่าสถานการณ์มันจะเป็นอย่างไรเนี่ยถ้าเป็นไปได้เรื่องของน้ำสะอาดเนี่ยก็น่าจะหาภาชนะเตรียมเอาไว้เยอะๆเลยค่ะเพราะถึงตอนนั้นเนี่ยท่านจะลำบากนะคะมีขวดมีอะไรที่ภาชนะที่สามารถจะใส่น้ำสะอาดเก็บไว้ได้เก็บไว้เลยค่ะตอนนี้นะคะเพื่อไว้ใช้ยามสถานการณ์ฉุกเฉินและอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เราเจอในปีที่แล้วเนี่ย ในเขตรอยต่อกับเทศบาลนครหาดใหญ่เนี่ยพบมีผู้ป่วย เป็นโรคอุจจาระร่วงที่เป็นกลุ่มก้อนและจากการลงสอบสวนโรคเราพบว่าเขารับประทานอาหารที่ได้แจกอาหารสดที่ทำแจกเป็นกล่องเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นอาหารพวกนี้เมื่อท่านได้รับแจกเนี่ย ท่านเก็บไว้ไม่เกิน 2-4 ชั่วโมงนะคะ ต้องรีบรับประทานให้หมดไม่งั้นมันจะบูดเน่าหรือบางครั้งเราไม่รู้ว่าเขาผลิตตอนไหนพอเปิดออกแล้วมันมีกลิ่นหรือว่าหน้าตามันผิดเพี้ยนลักษณะมันผิดปกติก็อย่าเสี่ยงรับประทานดีกว่าทีนี้ถ้าเกิดโรคอุจจาระร่วงเนี่ยถ้าเป็นเด็กเล็กนะคะที่ดื่มนมจากขวดก็ต้องชงนมให้เจือจางลงครึ่งหนึ่งเพราะก็ต้องการน้ำมากแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็ดื่มน้ำเยอะๆและสิ่งสำคัญก็คือผงน้ำตาลเกลือแร่ ถ้าหากว่าท่านไม่ได้เตรียมไว้นะคะ ท่านก็สามารถจะทำเองได้โดยใช้น้ำเนี่ยประมาณ750 ซีซีใช้น้ำตาลทราย2ช้อนโต๊ะแล้วก็เกลือแกงอีกประมาณครึ่งช้อนชานะคะแล้วก็ต้องดื่มไม่หมดภายใน24ชั่วโมงนะคะเพราะถ้าเอาเก็บเอาไว้เนี่ยมันจะเน่าเสียอันนั้นคือการทำผงน้ำตาลเกลือแร่ใช้เองนะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะที่เจอเป็นพันรายเลยเมื่อปีที่แล้วก็คือโรคไข้เลือดออก นะคะ ซึ่งในปีนี้เนี่ยสิ่งที่ฝ่ายป้องกันควบคุมโรคได้ดำเนินการตอนนี้เนี่ยเราลง กำจัดลูกน้ำเรามีสารชีวภาพที่เราเพิ่งเอามาใช้ในปีนี้ปีแรกเราจะพ่นลงไปในคูหรือว่าแหล่งที่เป็นน้ำขังเนี่ยค่ะ ซึ่งเนี่ยจะช่วยสถานการณ์มันดีถ้าหากว่ามีน้ำท่วมเกิดขึ้นนะคะแล้วก็เราก็จะใช้พ่นหมอกควันแล้วก็ เครื่องพ่นละอองฝอยไปเฉพาะจุดที่เป็นป่านะคะคือตอนนี้เราดำเนินการก่อนเราไม่รอให้เกิดเหตุนะคะถ้าไม่เกิดเหตุ ก็จะดีก็ไม่เสียหายอะไรนะคะแต่ถ้ามีเหตุการณ์น้ำท่วมเกิดขึ้นก็คิดว่าไข้เลือดออกหลังจากน้ำลดเนี่ยมันจะได้เบาบางลงกว่าปีที่แล้วนะคะ ในส่วนของ เรื่องของการ เตรียมยานะคะเดี๋ยวก็จะให้อาจารย์อุศนีนะคะจาก คณะเภสัชนะคะเป็นคน คุยว่าเราน่าจะเตรียมอะไรบ้างค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสรุปแล้วโรคที่มากับน้ำท่วมนะคะ มันคือโรคที่เป็นโรคเฉียบพลันแต่เราอย่ามองเฉพาะโรคเฉียบพลันอย่างเดียวนะคะจริงๆคนไข้เนี่ยเป็นโรคเรื้อรังกันอยู่ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเราไม่ค่อยได้พูดกันเลยนะคะบทเรียนตรงนี้เนี่ยเราเรียนรู้มาจากที่ที่มีน้ำท่วมขังอยู่นานตอนนี้มีภาคกลางนะคะจริงๆแล้วเนี่ยในภาคใต้ที่น้ำท่วมขังอยู่นานเนี่ยก็มีเหมือนกันแต่ไม่ใช่อยู่ในหาดใหญ่นะคะมีในพี่น้อง ของในจังหวัดสงขลาของเราก็คือแถวสทิงพระซึ่งตัวเองก็ได้มีโอกาสไปลงเยี่ยมอยู่ด้วย 2-3 ครั้งในปีที่แล้วนะคะก็เป็นปัญหาที่สำคัญเหมือนกันเอาปัญหาแรกก่อนแล้วกันนะคะว่าเราจะเตรียมยายังได้บ้างในส่วนของโรคเฉียบพลันนะคะอยากให้เป็นอย่างนี้ค่ะอยากให้เตรียมกันเองก่อนนะคะคือสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยไม่อยากให้ทุกท่านเนี่ยรอรับยาบริจาคเพราะยาบริจาคเหล่านั้นเนี่ยเราขอสำรองไว้ให้สำหรับผู้ที่ลำบากจริงๆนะคะตอนนี้สถานการณ์เรื่องยาเนี่ยขาดแคลนมากนะคะเมื่อตอนเช้าเนี่ยเพิ่งได้รับข่าวล่าสุดก็คือโรงงานผลิตน้ำเกลือและน้ำยาที่ใช้ในการฟอกเลือดคนไข้ จมน้ำแล้วค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือยาที่สำรองในโรงพยาบาลจะมีใช้ได้เพียงแค่ประมาณ1สัปดาห์ ทางแก้ทำยังไงเราคงต้องพึ่งตัวเองนะคะก็คือโดยการที่เตรียมใช้ในโรงพยาบาลถ้าเป็นน้ำเกลือเนี่ยคงไม่ยากนักแต่ถ้าเป็นบางประเภทเนี่ยอาจจะต้องสั่งซื้อจากต่างประเทศเมื่อเช้าก็มีการติดต่อกับต่างประเทศก็คือประเทศสิงคโปร์แล้วก็ประเทศมาเลเซียนะคะถึงการเตรียมการเหล่านี้นะคะเราก็ไม่ได้เพิกเฉยอะไรที่เราสามารถเตรียมได้นะคะทีนี้อยากจะให้เตรียมอะไรบ้างนะคะเตรียมไว้สำหรับโรคที่เป็นรักษาเบื้องต้นแต่ถ้ารุนแรงต้องรีบไปหาคุณหมอนะคะ จริงๆตรงนี้แต่เราต้องทำงานประสานกันถ้าคนไข้ที่มีอาการรุนแรงเนี่ยจะต้องรีบติดต่อ ส่งต่อผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้เคียงให้เร็วที่สุดนะคะเพื่อความปลอดภัยของคนไข้ ดังนั้นสิ่งที่เตรียมมีอะไรบ้างจากที่ปัญหาที่คุณจิราเล่าให้ฟังแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผลฉี่หนูนะคะ ท้องเสียแล้วก็ไข้เลือดออกตรงนี้เนี่ยอยากให้เตรียมเรื่องของน้ำตาลเกลือแร่นะคะนั่นเกลือแร่ที่จะเตรียมเนี่ยให้เป็นน้ำตาลเกลือแร่ที่ใช้สำหรับคนไข้สูญเสียน้ำจากการท้องเสียไม่ใช่สูญเสียน้ำจากการออกกำลังกายนะคะเพราะว่ามีปริมาณของเกลือแร่เนี่ยแตกต่างกันทดแทนได้ไม่เพียงพอนะคะการชงดื่มเนี่ยก็ต้องตามสัดส่วนน้ำที่เขาแนะนำบางสูตรเนี่ยแนะนำ240 ซีซีบางสูตรแนะนำ750 ซีซีต้องอ่านฉลากทุกครั้งนะคะแล้วก็ถ้าผสมแล้วเนี่ยรับประทานไม่หมดภายใน1วันทิ้งได้เลยไม่ต้องเสียดายนะคะเพราะว่าอะไรก็ตามที่มันหมดอายุแล้วมันไม่ได้ประโยชน์มันจะเกิดโทษด้วยซ้ำไปนะคะ ที่ก่อนที่เราจะซื้อหากันอาจจะต้องไปสำรวจในบ้านก่อนนะคะว่าในบ้านของเราเนี่ยมียาอยู่ในหรือเปล่านะคะแล้วก็สภาพของมันพร้อมใช้ไหมบางครั้งเนี่ยสิ่งที่เราเก็บกันมานะคะ มันอยู่ในสภาพไม่พร้อมใช้แล้วอันตรายด้วยนะคะทีนั้นถ้าไปดูแล้วเนี่ยสภาพไม่พร้อมใช้เตรียมซื้อใหม่มาได้ทันทีนะคะเรื่องอย่างเงี้ยเราเตรียมแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองกันได้ดีที่สุดนะคะ ORS แล้วพูดไปแล้วนะคะเรื่องของพาราเซตามอลซึ่งเป็นยาแก้ปวดลดไข้นะคะหาซื้อได้ง่ายๆเลยค่ะ เราเตรียมซื้อแบบนี้ไว้สัก2แผงก็ได้นะคะเพราะว่ามันจะกันความร้อนความชื้นได้ดีมากๆเกิดเผลอตกน้ำแป๊บหนึ่งหยิบขึ้นมายังพอใช้งานได้นะคะ แล้วก็มียาเรื่องของยาทาแผลสดนะคะอยากให้เตรียมเป็นพวกเรื่องของ น้ำเกลือล้างแผลด้วยนะคะเพราะว่าเวลาที่มีบาดแผลเนี่ยเราไม่อยากให้ใช้แอลกอฮอล์เทไปเลยเพราะว่ามันมีผลทำให้ เขาเรียกระคายเคืองต่อผิวหนังมากๆฉะนั้นเราใช้น้ำเกลืออย่างนี้เทเพื่อล้างเอาเศษดินเศษโคลนออกไปด้วยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็สามารถทาเบต้าดีนได้เตรียมการได้เองเตรียมสำลีด้วยนะคะแล้วก็วัสลินที่อยากจะให้เตรียมเนี่ยเป็นเพราะอย่างนี้ค่ะ ในคนที่ เป็นน้ำกัดเท้าในช่วงแรกจริงๆไม่ได้เกิดจากเชื้อรานะคะแต่เกิดจากผิวหนังชั้นบนมันถูกหลุดลอกไปจากการที่มีน้ำมาสัมผัสน้ำตลอดเวลาตรงนั้นเนี่ยการป้องกันเนี่ยสามารถทำได้ก็คือมีการทาพวกนี้ค่ะให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ป้องกันไม่ให้น้ำมาถูกสัมผัสโดยตรงแล้วก็ หลังที่สัมผัสน้ำเนี่ยจะต้องทำความสะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งด้วยนะคะอันนี้เป็นทางป้องกันได้แล้วก็ที่อย่าลืมก็คือน้ำสะอาดทุกคนเตรียมยาแต่ไม่ได้เตรียมน้ำดื่มนะคะก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องดื่ม รับประทานยากับน้ำอะไรใช่ไหมคะทีนี้น้ำเตือนนิดนึงค่ะน้ำตาลเกลือแร่ให้ผสมกับน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วหรือเป็นน้ำสะอาดแบบนี้ก็ได้แต่ไม่ผสมกับน้ำผลไม้นะคะเพราะทำให้สัดส่วนผิดไปจะทำให้ท้องเสียได้มากยิ่งขึ้นอันนี้ต้องเตือนกันมากๆเลยนะคะ แล้วก็มียา ลดกรดด้วยนะคะ ซึ่งถามว่าจำเป็นอย่างไรในคนไข้บางคน เราบอกว่าอดมื้อกินมื้อนี่น้อยไปสำหรับคนไข้น้ำท่วมนะคะ คืออดหลายมื้อแล้วกินหนึ่งมื้อค่ะเป็นอย่างนั้นฉะนั้นปวดท้องแน่นอนนะคะฉะนั้นเตรียมการไว้ก่อนได้เลยนะอาจจะมีเรื่องของแอลกอฮอล์เจลล้างมือนะคะเพราะว่าตรงสถานการณ์แบบนั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะหาน้ำมาล้างมือได้ก็เป็นแอลกอฮอล์เจลล้างมือไปทีนี้ในโรคของโรคเรื้อรังขอนิดนึงนะคะโรคเรื้อรังเนี่ยเช่นอะไรบ้างเรื่องของเบาหวานความดันโลหิตสูงโรคไตโรคหัวใจพวกนี้ ไอ้นี่เป็นยาเฉพาะรายเฉพาะรายนะคะอันนี้ต้องเตรียมสำหรับตัวเองเลยแล้วเก็บให้ดีด้วยบางคนเนี่ยห่วงแต่เฉพาะของที่อยู่ในบ้านแต่ลืมไปว่าสิ่งสำคัญเนี่ยคือยารักษาพยาบาลของส่วนตัวส่วนตัวเลยค่ะบางคนห่วงทีวี LCD แต่ไม่ห่วงชีวิตของเราฉะนั้นเก็บไอ้พวกนี้ให้ดีเลยนะคะนะเพราะว่าเวลาที่เขาลงไปเยี่ยมบ้านเนี่ยเขาส่วนใหญ่เขาไม่ได้เตรียมเฉพาะรายอย่างนี้ไปให้ไปนะคะ มีปีที่แล้วเนี่ยมีขาดยาหอบหืด แล้วมีอาการหอบหืดขึ้นมาถามว่าใครจะไปช่วยได้ล่ะคะถ้าเขาไม่เก็บของเขาเองนะคะ คนไข้อีกอย่างหนึ่งที่น่ากลัวมากคือคนไข้ฟอกเลือดถ้าเจอว่าน้ำกำลังจะท่วมบ้านเราละคุยกับที่บ้านให้ดีแล้วรีบออกมาจากบ้านเลยไม่อย่างนั้นแล้วออกมาฟอกเลือดไม่ได้จะเสียชีวิตภายในไม่กี่วันต่อคนที่คุมอาหารได้ไม่ดีอันตรายมากๆซึ่งเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมาปีที่แล้วนะคะ นี้อีกอย่างหนึ่งนอกจากเก็บยาให้ดีเกิดบังเอิญเก็บยาดีละแต่หาไม่เจอเพราะอาการตกใจนะคะเราอยากจะให้ทำอย่างนี้ค่ะให้มีบันทึกรายการยาที่ตัวเองใช้ทั้งหมด เพราะว่าข้อมูลสำคัญมากในสถานการณ์ที่น้ำท่วมนะคะบางครั้งท่วมโรงพยาบาลด้วยข้อมูลโรงพยาบาลหายหมดเลยค่ะฉะนั้นอยากให้เตรียมบันทึกรายการยาไว้ประจำตัวเลยซึ่งเวลาคนไปเยี่ยมเขาจะได้ทราบว่าตอนนี้เนี่ยคุณใช้ยาอะไรอยู่แล้วเขาจะเตรียมมาสำหรับการเยี่ยมครั้งต่อไปบันทึกรายการยาสามารถขอให้เภสัชกรที่ร้านยาจริงๆร้านยาเภสัชหมออก็สามารถทำให้ได้เราประสานเรียบร้อยแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากให้ไปเที่ยวงานสงขลา Health Fair นะคะที่จัดที่ศูนย์ประชุมนานาชาติตรงนั้นเนี่ยเราจะมีการทำบันทึกรายการยาให้กับผู้ป่วยทุกรายค่ะแค่นี้ก่อนนะคะ
ครับผมขอบคุณมากนะครับเนื่องจากเวลาโอ้โหนี่ เดี๋ยวสักนิดนึงไหมครับเพราะเวลามันกระชับเหลือเกินมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับท่าน สั้นๆเชิญครับ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ครับ
ผมเทียนชัยเอื้อจูจิตนะครับ ผมฟังวิทยุมาตลอดก็รู้สึกดีใจนะฮะว่าทางเราได้มีการเตรียมพร้อมโดยเฉพาะสถาบันอย่างมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้กระโดดลงมาทำเรื่องนี้จับเรื่องนี้มีการวิจัยต่างๆนะครับ แล้วก็ ตอนเปิดประเด็นเนี่ย รู้สึกว่าดีใจที่ผู้เปิดประเด็นนี้เข้าใจว่า น้ำท่วมหาดใหญ่เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับ4 อำเภอ มันไม่ใช่แค่อำเภอหาดใหญ่ เพราะฉะนั้น ผมเรียกร้องมาตลอดว่าคนที่ต้องลงมาเล่นเป็นประธานคือผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ไม่ใช่แค่นายอำเภอ หรือนายกเทศมนตรีหาดใหญ่ คนเดียวทำไม่ได้เพราะต้องประสานถึง4 อำเภอ นะครับเพราะก็น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ประเด็นต่อไปคือกรณีอาหารวิจัยของมอ.นี้พอดีช่วงนี้ผมบริจาค ช่วยน้ำท่วมผ่านทางมูลนิธิพึ่งพายามยากทีนี้ผมอยากจะได้อาหารนี้ส่งไปเนี่ยเมื่อกี้ได้ยินว่าชุดละ5 บาท ถ้าผมบริจาคไปสมมติว่า 5,000 ชุดแล้วให้ท่านส่งตรงไปที่มูลนิธิได้ไหม เพราะว่าผมไม่อยากให้ท่าน ให้คนไปเอาออกมานะเพราะเดี๋ยวจะไปค้ากำไร นะฮะถ้าต้องการบริจาคตรงเนี้ยโอเคผมเอาเงินไปให้ท่านแล้วไอ้ที่อยู่แล้วก็ท่านส่งตรงไปให้เขา นะครับเอาขอบคุณมากครับผมจะได้ระดมต่อไปนะครับ ประเด็นต่อมาก็คือเรื่องของ ผมฟังชลประทานพูดนะฮะ เรื่องโครงการในอนาคตจะสร้างคลองเท่านั้นเท่านี้สาย นั่นคืออนาคต ผมถามว่าณวันนี้ ถ้ามันมาอีก 1,600 คิวต่อวินาที ผมต้องจมน้ำต่อไปหรือไม่ นะครับผมอยากจะเห็นการบริหารทรัพยากรที่มีให้มีประสิทธิภาพมากกว่านี้ นะครับถ้าเรามองดูนะฮะลักษณะน้ำที่ท่วมทางภาคกลางขณะนี้มันเป็นลักษณะกรวย นะฮะปากกรวยที่น้ำเข้ามันใหญ่ แล้วทางออกลงทะเลมันเล็ก นะฮะเหมือนเรานี่แหละฮะเรามีทางออกอยู่เราพูดอยู่แค่สองคลอง คลองร.1กับคลองอุตภเปา เราบอกว่ามันทำได้แค่ 4,500 คิวต่อวินาที มันมา 1,600 ก็เลยต้องจม แต่ผมพูดไว้ในหลายที่ว่าคลองสองเส้นนี้แค่ 4,500 คิวต่อวินาทีต่อคลองแต่เราสามารถเพิ่มประสิทธิภาพมันให้เป็น 1,000 2,000 หรือ 3,000 ก็ได้ นะครับถ้าเรามีการสูบช่วยเร่งณปลายคลองมันก็เพิ่มอัตราการไหลผมอยากจะเห็นชลประทานคิดเรื่องนี้นะครับ เรื่องคลองนั้นทำดีครับอนาคตดีแล้ว แต่ขณะนี้มีข่าวออกมานะฮะ ชาวบ้านพูดกันว่า ปีนี้ต้องท่วมอีกถามทำไม เพราะถ้าไม่ท่วมไม่ได้งบ 20,000 ล้าน ผมก็อยากจะฝากไปทางผู้มีอำนาจนะว่า เมื่อข้อมูลทางวิชาการ จำเป็นต้องทำก็ทำเถอะครับไม่ต้องรอให้ประชาชนล้มตายบาดเจ็บแล้วค่อยทำตามมานะฮะอยากจะฝากไว้นะครับเมื่อข้อมูลวิชาการบอกว่าต้องทำทำไปเลยครับถึงแม้ปีนี้จะไม่ท่วมก็ต้องทำเพราะปีหน้าอาจจะท่วม แต่ถ้าท่านต้องรอให้มันท่วมหรือทำให้มันท่วม หรือทำให้มันท่วม เพื่อให้มีความสำคัญ ผมขอร้องนะฮะว่าอย่าทำคนเจ็บคนตายขณะนี้เราตายไปเกือบ300รายแล้วเจ็บปวดนะครับน้ำท่วมบ้าบอคอแตกคนตายมากกว่าสงคราม นะครับ
ครับผม
อีกประเด็นหนึ่งนะครับ กรณีน้ำประปา นะฮะ ท่านทราบว่ามันต้องท่วมต้องยังไง เมื่อน้ำลงสิ่งสำคัญสุดคือน้ำประปา ผมคิดว่าเรารับไม่ได้ถ้าปีนี้ท่วมแล้วอีก7 วันจึงมีน้ำ นะครับผมก็คิดว่าน่าจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นกรมประปาควรจะรับรู้และรับทราบว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไร
ครับผม
คุณต้องหาทางแก้ไขและป้องกันขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก็ คนที่ตอบก็ไม่อยู่ไม่เป็นไรก็ฝากเอาไว้ก็ถือว่าเป็นข้อที่ น่าสนใจในหลายๆข้อแล้วกัน
โทษนะอีกนิดหนึ่ง
ครับ
ได้ข่าวว่าวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้ จะมีการผลัดนายอำเภอผลัดผู้ว่า ผมกลัวที่เราพูดนี้จะต่อไม่ติดนะฮะรบกวนเตรียมไว้ด้วยนะฮะผลัดนายอำเภอผลัดผู้ว่า
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับก็มา โอ้โหปิดท้ายได้ดีนะฮะท่านสงสัยท่านดร.ชัยวัฒน์ชัยวรรณ ฮะท่านออกท่านผู้ว่ารองผู้ว่าครับผม เชิญครับ
เรื่องผลัดนายอำเภอผลัดผู้ว่าตอนนี้ยังไม่มีนะครับ25ท่านผมเรียนท่านนิดหนึ่งนะฮะหนึ่งก็คือเรื่องของข่าวลือ อย่าท่านอย่าไปเชื่อข่าวลือเพราะฉะนั้นท่านต้องเชื่อตัวท่านเองว่าสิ่งที่เขาพูดมานะมันมีอะไรแฝงอยู่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเพราะว่าเรื่องข่าวลือเนี่ยอย่า พยายาม มั่นคงไว้นะฮะอย่าเชื่อข่าวลือมากนะครับ
ครับก็ข่าวลือเยอะจริงๆครับ ก็ตรงนี้ก็ต้องเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ ในหน่วยราชการนะครับก็ยังไงเรียนเชิญนะครับสงสัยต้องสรุปสั้นๆเลยมั้งครับ
ครับ
เรียนเชิญครับ
สรุปสั้นๆนะครับครับเรียนท่านประธานท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดและทุกท่านนะครับ สำหรับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับโดยอธิการบดี นะครับน้อมนำเอาพระราชหัตถเลขาของพระ กรมหลวงสงขลานครินทร์นะครับให้ ที่ท่านได้เขียนไว้ว่าขอให้ถือประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นที่หนึ่งนะครับเราเอาวลีนี้มาใช้นะครับเพราะฉะนั้น มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ได้เปิดโอกาส ให้กับ สำนักงานสนับสนุนกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือสกวนะครับเข้ามาเป็นภาคีร่วมนะครับ เราร่วมทำอะไรบ้างนะครับเรา วางแผนงานวิจัย นะครับซึ่งเป็นงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการจัดการภัยพิบัติน้ำนะครับแล้วก็เน้นการจัดการภัยพิบัติน้ำในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาก่อนนะครับมหาวิทยาลัยและสกวเนี่ยได้ร่วมกัน พัฒนาโจทย์วิจัย ซึ่งโจทย์วิจัยนี้ไม่ได้คิดขึ้นเองโดยนักวิจัยของมหาวิทยาลัยนะครับแต่รวบรวม โจทย์หรือปัญหาเนี่ยจากพื้นที่ ในอำเภอหาดใหญ่นะครับเข้ามานะครับ แยกเป็น3ประเด็นคือประเด็นก่อนเกิดภัยพิบัติในระหว่างการเกิดภัยพิบัติและการ และหลังจากการเกิดภัยพิบัตินะครับเราเปิดโอกาสให้อาจารย์ในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เนี่ยนะครับเสนอโครงการวิจัยจริงๆแล้วเนี่ย มีอาจารย์เสนอมาทั้งหมด18โครงการวิจัยนะครับโครงการวิจัยทั้งหมดเนี่ย ถูกนำเอา มาวิเคราะห์ เบื้องต้นก่อนนะครับโดย ผู้ทรงคุณวุฒิของมหาวิทยาลัยบวกกับผู้ทรงวุฒิในพื้นที่นะครับเราใช้ NGO เราใช้สกวในพื้นที่เนี่ยมาช่วยคัดเลือกงานวิจัยนะครับเราเหลืองานวิจัยที่คัดเลือกไว้เนี่ย5โครงการวิจัยนะครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการจัดการภัยพิบัติทั้งสิ้นครับมีเรื่องของการเตรียมอาหารนะครับอย่างวันนี้อาหารที่มาแจก มานำมาเสนอเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมการวิจัยเบื้องต้นนะครับที่สกวให้การสนับสนุนมีเรื่องของการทำ ระบบสารสนเทศเพื่อจัดการข้อมูลนะครับอันนี้มีนักวิจัยที่จะทำนะครับแล้วก็นักวิจัยเนี่ยได้ร่วมมือกับเครือข่าย ใน พื้นที่นะครับรวมทั้งเทศบาลนครหาดใหญ่ด้วยนะครับเราหวังว่าเราจะได้ ระบบ สารสนเทศขึ้นมาชุดหนึ่งเพื่อจะใช้ ประสานงานระหว่างศูนย์ อพยพระหว่างสถานีวิทยุ ระหว่างเครือข่ายต่างๆที่จะเชื่อมโยงกันเพื่อจะได้รู้ว่าการส่งความช่วยเหลือเป็นอย่างไรการขอความช่วยเหลือเป็นอย่างไรนะครับอันนี้นี่คืองานวิจัยที่เราจะให้ทุนนะครับแล้วก็มีเรื่องของเส้นทางการอพยพ ในกรณีที่น้ำท่วมเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับแล้วก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นเรื่องปลายทางเลยนะครับเป็นเรื่องของการป้องกันภาวะวิกฤตสุขภาพจิตและแนวทางเยียวยาทางจิตใจ ของผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับเราหวังว่างานวิจัยทั้ง5เรื่องเนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่าอยู่ในระหว่างการดำเนินการแต่เราหวังว่าผลงานวิจัยเนี่ยจะถูกนำมาใช้ประโยชน์และเกิดประโยชน์อย่างแท้จริงนะครับอันนี้เป็นงานวิจัยเริ่มต้นที่จะทำในปีนี้นะครับอาจารย์ครับผมสั้นๆต่อก่อนตรงนี้ครับ
ก็ถือว่าอยู่ในช่วงสุดท้ายนะครับ <laughs> คนดูมีอยู่ไม่กี่คนแล้วนะฮะจากคนเต็มห้องนะครับจนถึงวันนี้ก็ถือว่าก็ ยาวนานทั้งวันวันนี้ก็ถือว่าได้ความรู้แล้วก็ได้ความมั่นใจอย่างมากนะครับผมเชื่อว่า หาดใหญ่โมเดลจะเป็นโครงการที่ หลายที่จะต้องเลียนแบบนะครับแล้วก็ความละเอียดตรงนี้ ก็เป็นความละเอียดที่น่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากแล้วก็มั่นใจมากๆเลย
นิดเดียวนะคะขอ1
มีคำถาม
วินาที
เชิญครับเชิญครับ
ประเด็นงานวิจัยเมื่อสักครู่อะค่ะ
ครับ
ทำยังไงจะให้เพิ่มประเด็นการวิจัยเมืองแห่งความยั่งยืนในอนาคตที่อาจารย์เอกพงศ์เสนอไว้ตอนต้นให้เป็นไปได้ด้วยอะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับแป๊บหนึ่งฮะอาจารย์ ไม่ใช่เฉพาะผมคนเดียวนะครับ